โรงเรียนซากุระ วันจัดงานกีฬาสี วันนี้ฉันจะจัดงานกีฬาสีที่โรงเรียนนะ จะรบกวนพวกเธอให้ช่วยจัดสถานที่แล้วก็ไปเป็นหน่วยพยาบาลให้หน่อยได้หรือเปล่า ได้เลยครับอาจารย์ใหญ่ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะจัดสถานที่ให้นะครับ พี่ฝน เดี๋ยวพี่เอกจะไปจัดสถานที่ด้านหลังนะ
จัดสถานที่ตรงไหนบ้างอะ
ก็ตอนนี้ต้องเตรียมสถานที่ของแต่ละสี เต็นท์อำนวยการ แล้วก็จะต้องเป็นเต็นท์ของพวกเราที่ช่วยในเรื่องของปฐมพยาบาลน่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่หน่วยปฐมพยาบาลอย่างนั้นเหรอ
หมายความว่าพวกเราจะต้องช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วยจากการแข่งขันกีฬาสีใช่เปล่า
การแข่งขันกีฬาสีจะเริ่มเมื่อไหร่หรือว่าจะเริ่มวันนี้เลยหรือเปล่า
ใช่แล้วล่ะจ้ะ หลังจากจัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยก็จะเริ่มได้เลย งั้นเดี๋ยวผมก็จะจัดเตรียมแท่นสำหรับยืนของแต่ละสีนะครับ
วันนี้เราจะต้องจัดเตรียมกีฬาสีกันแล้วเหรอเร็วจังเลยนะคะ
จะว่าไปช่วงนี้ก็เหมาะที่สุดแล้ว เพราะว่าช่วงก่อนอากาศร้อนมากๆเลยพี่ฝน
งั้นพวกเรารีบไปทำงานกันดีกว่านะ
ตรงนี้จะเป็นที่ของสีแดง เอาละ เดี๋ยวเพจจะตั้งอัฒจันทร์ขึ้นมา แล้วก็ทำเสาขึ้นไป แล้วก็ทำที่บังแดดให้ด้วย แบบนี้น่าจะเหมาะแล้วนะ แล้วก็ที่นั่งของแต่ละคนก็จะเอาขึ้นไปเป็นชั้นๆแบบนี้ให้
ที่นั่งแบบนี้ดีจังเลยนะจะได้มองเห็นกันหลายคนน่ะ
ใช่ๆๆ อันนี้ก็จะเป็นของสีเขียว เอาแล้วนะ ของโรงเรียนเรามีทั้งหมด4สีพี่ฝน จากนั้น
มีสีอะไรบ้างอย่างนั้นเหรอ
มีสีเขียว สีส้ม สีฟ้า แล้วก็สีชมพู
มีสีชมพูด้วยดีจังเลย
ใช่ๆ สีชมพูเป็นสีสุดท้าย เอาแล้วนะ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้ม
สีส้มแล้วต่อไปสีฟ้าแล้วก็สีชมพู
ครบแล้ว แล้วก็อย่าลืมเต็นท์ของกองอำนวยการกับเต็นท์ของพวกเรา อันนี้เป็นเต็นท์ของกองอำนวยการ นี่พี่เอกก็จะจัดไว้ตรงกลาง แบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นอาจารย์ใหญ่กับรองอาจารย์ใหญ่มาอยู่ด้วยกันนะ ส่วนอาจารย์ท่านอื่นก็จะคอยช่วยประสานงานอย่างอื่น แล้วก็เต็นท์สุดท้ายตรงนู้นก็จะเป็นเต็นท์ของพวกเรา พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
พี่ฝนอยู่นี่ไง
เอาละนะ อย่าลืมไปเตรียมอุปกรณ์เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นมาด้วยพี่ฝน
ได้เลยอุปกรณ์ปฐมพยาบาลรับรองได้เลยว่าพี่ฝนจะจัดเตรียมให้เรียบร้อย
ฉันว่าที่ใช้เยอะๆน่าจะเป็นนี่เลยพี่ฝน
เป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ
ยาดม
ยาดมเหรอ
ก็จริงนะ เพื่อนๆอาจจะวิ่งแล้วก็เหนื่อยเป็นลมไปก็เป็นได้นะ โอ้โหดู ยังแข่งวิ่งกันใหญ่เลยอ่ะ เอาละเดี๋ยวไปเชิญทุกคนมาดีกว่า ตอนนี้น่าจะพร้อมแล้ว เต็นท์สำหรับปฐมพยาบาลของพวกเรา
เต็นท์ปฐมพยาบาลมาแล้วเรียบร้อย
แล้วก็อันนี้เต็นท์อำนวยการสำหรับอาจารย์ใหญ่กับรองอาจารย์ใหญ่
วันนี้ก็จะมีแข่งขันกีฬาสีกันใช่หรือเปล่าครับ
ใช่แล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มแข่งขันกันเลยตอนนี้ก็สายมากแล้วนะ เอาละ ต่อไปก็พาเพื่อนๆขึ้นไปประจำสี
นั่นเขาจุดพลุแล้ว
ใช่แล้วเราต้องจุดพลุสักหน่อย คนในเมืองก็จะมาดูด้วยนะพี่ฝนวันนี้
วันนี้จะจัดงานกีฬาสีดีใจจังเลย
เอาละพวกนายไปประจำที่เต็นท์ของตัวเองได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะเริ่มจัดงานแข่งขันกีฬาสีของปีนี้แล้วนะ
ดีใจจังเลยค่ะในที่สุดงานกีฬาสีก็มาแล้ว
นี่ฉันจะได้วิ่งแข่งแล้วงั้นเหรอ
วิ่งเร็วๆเข้านะคะ
ผมจะเอาชัยชนะมาให้ได้เลยนะครับ ดูทุกคนจะขยันขันแข็งกันจังเลยนะพี่ฝน
ทุกคนอยากจะเข้าร่วมแข่งขันกันแล้วค่ะ
ฉันไม่ยอมแพ้นายหรอกนะ
สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ
สู้ๆเลยนะครับ สู้ๆเลยครับผม โอ้โห ดูสิ แต่ละสีเชียร์กันใหญ่เลยพี่ฝน
มีกองเชียร์กันแล้วดีใจจังเลยนั่นสู้ๆนะทุกคน
สู้ๆนะ สู้ๆนะ ชนะให้ได้เลย สีส้มสู
สีส้มสู้ๆนะคะ
้ๆ ดูเหมือนทุกคนจะขยันกันใหญ่เลย ดูสีฟ้าสิ
สีฟ้าสู้ๆสีฟ้าสู้ๆ
สีฟ้าของพวกเราต้องชนะอยู่แล้วนะครับ
สีฟ้าสู้ๆค่ะ
ท่าทางจะไม่มีสีไหนที่ยอมแพ้กันเลยนะเนี่ย เตรียมอุปกรณ์ได้เลยพี่ฝน
สีชมพูก็สู้ๆเหมือนกันนะคะแล้วกองเชียร์สีชมพูไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
กองเชียร์สีชมพูเหรอ รู้สึกว่าจะลงมาแข่งกันหมดแล้วนะครับเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ สีชมพูเขาลงแข่งขันกันเยอะหลายรายการอ่ะ เอาละเนาะ ตอนนี้แข่งวิ่งมาราธอนไปถึงไหนแล้วรองอาจารย์ใหญ่
แข่งวิ่งมาราธอนตอนนี้เรากำลังจะได้ผู้ชนะแล้วนะครับแต่แบบว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
พี่เอกคิดว่าอากาศร้อนแบบนี้ เดี๋ยวเพื่อนจะต้องแย่กันแน่เลยแต่ละคนเนี่ย
เขาจะเป็นลมกันหรือเปล่า
อากาศก็ยังร้อนอยู่ดีไหนบอกวันนี้จะมีฝนตก
อากาศร้อนมากเลยหรือว่าอากาศจะต้องร้อนก่อนแล้วฝนจะต้องตกหรือเปล่า
ปกติก็เป็นแบบนั้นนี่นา
สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ
สีส้มสู้ๆครับ สีส้มสู้ๆ
เดี๋ยวก่อนนะทำไมฉันเริ่มรู้สึกแปลกๆ
ผมมึนหัวแล้วอากาศร้อนมากเลยดีนะเราอยู่ในร่มกันเนี่ย
แต่ว่าอยู่ในร่มก็จริงฉันเริ่มจะไม่ค่อยสบายแล้วล่ะค่ะ
นี่ยังไม่หมดรอบเองเหรอเหลืออีกกี่รอบเนี่ยฉันไม่ไหวแล้วนะ
ฉันก็เริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกันเริ่มหมดแรงแล้วนะคะ
รอผมด้วยครับ ผมอยู่ตรงท้ายแล้ว โอ้ยล้ม
ช่วยด้วยค่ะมีเพื่อนเป็นลม
แย่แล้วพี่ฝนตอนนี้มีเพื่อนเป็นลมแล้ว
มีเพื่อนเป็นลม เป็นหน้าที่ของพวกเราแล้วล่ะ
ไปแล้วหน่วยปฐมพยาบาล
ไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า
เดี๋ยวเพกจะไปอุ้มเพื่อนมานะพี่ฝนเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เรียบร้อย
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าเบอร์ปุ๊กปิ๊กเร็วเข้า
บูบูบูบ
เราจะต้องรีบไปช่วยเพื่อนก่อน
ู เตรียมพื้นที่ไว้เลยเจ้าโบ้วิ่งตามมาทำไมเนี่ย
มาเร็วเข้า
นี่นายเป็นยังไงมั่งนะ ผมเป็นลมครับ
เพื่อนเป็นลมแล้วพวกเรารีบไปช่วยเพื่อนก่อนเร็วเข้า
อากาศร้อนมากเลยหายใจไม่ค่อยทันไม่ได้สะดวกด้วยนะครับ
หายใจไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะนอนพักผ่อนตรงนี้ก่อนนี่ค่ะยาดม
นี่เลย ยาดมพี่ฝนดีมากที่เตรียมยาดมมานะเนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมากแล้วล่ะครับยาดมนี่ช่วยชีวิตแท้ๆเลยนะเนี่ย จะมีเพื่อนคนอื่นเป็นอีกหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ดูท่าทางน่าจะเป็นอีกหลายคนเพราะว่าวันนี้อากาศร้อน
ผมว่านั่งพักก่อนดีกว่านะครับให้ร่างกายได้คลายตัวลงบ้างเพราะว่าวิ่งมาเป็นชั่วโมงแล้วนี่นา
พักผ่อนตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
เอ้านั่นไงสีชมพูล้มลงไปอีกคนหนึ่งแล้วพี่ฝน
แย่แล้วครับผมไม่ค่อยดีแล้วครับผมปวดหัวแล้วก็หน้ามืดมากเลยครับ
อากาศน่าจะร้อนจัดจนเกินไปเดี๋ยวพี่เอกจะไปพาเพื่อนเข้าร่มก่อนนะ
ใครก็ได้ครับช่วยผมด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโบ้ฝากดูเพื่อนๆด้วย
ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมจะล้มลงแล้วล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็นั่งลงก่อนนะครับอันนี้ครับยาดมดมเองได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ทำยังไงกันดีพี่ฝนอากาศร้อนมากๆแบบนี้เดี๋ยวจะมีคนเป็นลมอีกหลายคนนะเนี่ย
งั้นเราจะต้องเตรียมพร้อม
ทำยังไงกันดีอะ
ไม่เป็นไรเราจะต้องเตรียมพร้อมอย่างเดียว
เตรียมพร้อมอย่างเดียวงั้นเหรอมีวิธีอะไรที่จะช่วยให้อากาศมันเย็นลงได้บ้างเนี่ย
เอา ถ้าอย่างนั้นนี่เลยเราจะต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนะรถดับเพลิง
ใช่ รถดับเพลิงงั้นเหรอ
ใช่
งั้นเดี๋ยวขอผอ.ก่อนแล้วกันผอ.ครับคือตอนนี้เพื่อนๆเนี่ย เป็นลมกันหลายคนแล้วนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะเป็นลมเพราะอากาศร้อน
อากาศร้อนอย่างนั้นเหรอทำยังไงกันดีล่ะให้อากาศเย็นลง
พวกเรามีความคิดอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับพวกเราคิดว่าจะไปขอยืมรถดับเพลิงแล้วก็มาพ่นน้ำลงมาบริเวณเนี่ยครับ
รถดับเพลิงอย่างนั้นเหรอ
ใช่ๆถ้าเรามีน้ำจากรถดับเพลิงไอร้อนตรงนี้ก็จะน้อยลงนะครับ
ฉันคิดว่าน้ำจากรถดับเพลิงไม่เพียงพอฉันมีอุปกรณ์เสริมบางอย่างให้ช่วยก็แล้วกันนะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมไปเอารถดับเพลิงมาก่อนนะครับรองอาจารย์ใหญ่
อย่าใส่เข้าไปเยอะนะไม่งั้นที่นี่อาจจะกลายเป็นน้ำแข็งก็ได้
น้ำจากรถดับเพลิงจะกลายเป็นน้ำแข็งเลยเหรอ
หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ของรองอาจารย์ใหญ่หรือเปล่า
ก็น่าจะเป็นไปได้ถ้าอย่างนั้นนี่ไงรถดับเพลิงของเมืองเรา
มาแล้วเราจะต้องใช้รถดับเพลิงไปช่วยเพื่อน
ไม่ได้มาใช้งานตรงนี้ซะนานเลยนะ ไปพี่ฝน ว่าแต่ว่า ข้างในได้เขาเติมน้ำไว้เต็มแล้วหรือยังเนี่ย
มีอยู่แล้วเพราะรถดับเพลิงจะต้องมีน้ำไว้เต็มถังตลอดเวลาไม่งั้นนะเดี๋ยวเวลาไฟไหม้นะก็จะช่วยไม่ทันไง
แบบนี้นี่เอง เดี๋ยวเลี้ยวเข้าทางนี้เลยดีกว่า
มาถึงแล้วค่ะ
เอาละ พอไปถึงปุ๊บเดี๋ยวพี่เอกก็จะไปพ่นน้ำให้ทั่วๆสนามนะ แบบนี้จะช่วยได้จริงๆใช่เปล่าเนี่ย
ใช่จะต้องช่วยได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเรามีเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะฝนตกหล่นลงมา
แล้วโบ้ไปไหนกันแล้วเนี่ย
โบ ปุ๊กปิ๊กโบไปไหนอ่ะ
อ๋อเจ้าโบ้กำลังนั่งเฝ้าเพื่อนที่เป็นลมอยู่ไง
อ๋อเออใช่จริงด้วยโบนี่ก็ช่วยได้หลายอย่างเหมือนกันนะ
โอ้โห โอ้เย็นเลยพี่ฝน
ใช่ เย็นขึ้นมาทันทีเลยแสดงว่าอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ของรองอาจารย์ใหญ่นี่ช่วยได้สำเร็จแล้วล่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็เพื่อนๆที่กำลังวิ่งมาราธอนอยู่คงจะวิ่งต่อไปได้จนจบรายการแน่นอน
ไม่เป็นลมอีกแล้วใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วดูสิทุกคนนี่ขยันวิ่งกันใหญ่เลยแข็งแรงด้วย
พี่ฝนคิดว่านะพี่ฝนจะไปลงแข่งวิ่งมาราธอนบ้างนะ
ไม่ทันแล้วเขาได้ผู้ชนะแล้วที่1สีเขียวที่2สีส้มแล้วก็ที่3สีฟ้า
โอ้ดีใจด้วยนะ
แบบนี้ก็ดีจังเลยนะภารกิจของเราเสร็จสิ้นแล้วในวันแข่งกีฬาสี